สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งที่มากับหน้าฝนก็คือโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ตอนนี้แนวโน้มของผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงขึ้นเด้อค่ะแล้วก็มีแนวโน้มว่าสิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนำในช่วงฤดูฝนนี้ก็เลยจะไปเน้นอีหยังแน่กะจะไปเน้นการกำจัดลูกน้ำยุงลายทุกๆ7มื้อค่ะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกในระยะนี้นะคะ บอกว่ามีแนวโน้มผู้ป่วยเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงฤดูฝน มีภาชนะแล้วก็แหล่งน้ำขังที่ยุงลายว่างไข่เพิ่มขึ้นก็เลยอยากจะเน้นย้ำให้ชุมชนร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการ 3 เก็บป้องกัน 3 โรค หากว่ามีอาการไข้นะคะสูงเกิน 2 มื้อ สงสัยว่าเจ้าของสิเป็นไข้เลือดออกก็ฟ้าวไปหาหมอ เพื่อวินิจฉัยโรคให้แน่ชัดเด้อค่ะอย่าสิซื้อยามากินเอง เพราะมันอาจจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิต คุณหมอธเรศ กัสนัยรวีวงศ์ท่านเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค ท่านก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยการระบาดของโรคไข้เลือดออกในบางพื้นที่มีสถานการณ์ลดลง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แต่ว่าบางมองเนี่ยก็ยังมีการระบาดอยู่ ซึ่งกรมควบคุมโรคก็ได้ติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เปิดประชุม ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ร่วมกับเครือข่ายส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาค ทุกสัปดาห์เลยเด้อค่ะ โดยย้ำให้ดำเนินการกำจัดลูกน้ำยุงลายให้ครอบคลุมในพื้นที่7 รอ 7 รอนี่มีอย่างแน่ 1 โรงเรือนค่ะ โรงเรือนก็จะประกอบไปน้ำบ้าน อาคาร 2 โรงเรียนค่ะ สถานศึกษา 3 โรงพยาบาล 4 โรงธรรม พวกวัด พวกมัสยิด พวกโบสถ์จังสินะค่ะ 5 โรงแรม รีสอร์ท 6 โรงงาน แล้วก็ 7 ส่วนราชการองค์กรเอกชน ซึ่งโรคไข้เลือดออกนี่สามารถที่สิป้องกันได้เด้อค่ะ ก็คือ สวมเสื้อผ้าให้มิดชิดหลีกเลี่ยงบ่ให้ถึงยุงกัดนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมเสื้อผ้าให้มิดชิด นอนกะกางมุ้งหรือว่านอนอยู่ในห้องที่มันมีมุ้งลวดนะคะ หรือว่าถ้าออกข้างนอกยังสิกะทายากันยุงหรือว่าจุดยากันยุงไล่ยุงแน่จังสินะคะแล้วก็รวมถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมบ่ให้ยุงลายมาวางไข่กำจัดไข่หรือว่าลูกน้ำในภาชนะ เพื่อที่สิตัดวงจรบ่ให้ลูกน้ำกลายเป็นยุงเต็มวัยแต่ถ้าหากว่าถูกยุงกัดแล้วมีอาการป่วยไข้ก็สังเกตอาการของเจ้าของให้ดีแน่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมัน ต้องระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่านอกจากไข้เลือดออกระบาดแล้วเนี่ยมันยังมีไข้หวัดใหญ่พร้อม ไข้หวัดใหญ่ระบาด ก็เลยอาจจะเป็นการป่วยร่วมกันได้ก็คือเป็นทั้งไข้หวัดใหญ่เป็นทั้งไข้เลือดออกนะคะ
ค่ะ
อาการเด่นชัดของไข้เลือดออกที่แตกต่างจากไข้หวัดใหญ่สิเมืองใดในระยะแรกๆค่ะก็คือถ้าว่าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันสิมีไข้สูง เร็วเฉียบพลันแล้วก็ลดซาบ่มีน้ำมูกบ่ไอเด้ค่ะก็ให้รีบไปหาหมอเพื่อที่สิวินิจฉัยโรค ซึ่งตอนนี้เนี่ย ทันสมัยแล้วเนาะค่ะ เขามีชุดตรวจแล้วเด้ ชุดตรวจไข้เลือดออกเดงกีกะเฮ็ดให้เฮานี่รู้ผลเร็วแล้วก็รักษาได้ทันท่วงที
ค่ะนะคะกะฮู้วิธีการป้องกันและกะฮู้วิธีการที่จะรับมือกันแล้วนะคะบัดที่นี้มาเบิงเรื่องของข้อมูลผู้เสียชีวิตจากโรคนี้กันแน่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้มีรายงานเข้ามาแล้วนะคะว่ามีการเสียชีวิตจากโรคนี้แล้วจำนวน58ราย
ค่ะ
จำนวนผู้ป่วยนะคะเพิ่นมีการเปรียบเทียบกันในปีที่แล้วก็คือปี
อืม
2565 กับปี 2566 ในห่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยหลายกว่าปีที่แล้วถึง3เท่าซึ่งก็เป็นวงจรของการเกิดโรคที่มักระบาดในปีถัดมานั่นเองนะคะเพิ่นก็บอกว่าเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติของประชากรโดยรวมนี่มันลดลงหรือว่ามีลักษณะการระบาดแบบว่าปีเว้นปีนะคะหรือว่า
ป๊าด ค่ะ
เว้น2ปีแบบนี้นะคะซึ่งผู้ป่วยทุกกลุ่มอายุทุกกลุ่มอาชีพนะคะจังหวัดที่พบสูงสุดใน4สัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดจันทบุรีจังหวัดน่านจังหวัดตราดและก็จังหวัดระยองตามลำดับนั่นเองนะคะซึ่งนะคะหลายพื้นที่เพิ่นก็มีโอกาสได้พบผู้ป่วยนะคะโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามีฝนตกเฮ็ดให้มีน้ำขังตามภาชนะต่างๆซึ่งก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายและก็เป็นปัจจัยที่จะสนับสนุนให้เกิดการระบาดของโรคได้ซึ่งกรมควบคุมโรคก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือนะคะพี่น้องประชาชนให้ซอยกันค่ะซอยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามมาตรการนะคะเพิ่นมีมาตรการนะคะ3เก็บป้องกัน3โรคนะคะนั่นก็คือเก็บบ้านให้สะอาดบ่ให้ยุงลายเข้ามาเกาะมาพักนะคะและก็เก็บภาชนะเก็บกักน้ำให้มิดชิดป้องกันยุงลายบ่ให้ไปวางไข่และก็เก็บขยะภายในบริเวณบ้านและก็โรงเรียนให้เรียบร้อยสะอาดนะคะบ่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายจะป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลายได้3โรคเลยนะคะนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะโรคไข้ปวดคอยุงลายและก็โรคติดเชื้อไวรัสซิกานั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะวัดโรงเรียนชุมชนที่พบลูกน้ำยุงลายนี่จะพบได้หลายและก็สถานที่ที่พบผู้ป่วยที่มีไข้เลือดออกหลายนั่นเอง
อืม
ก็คือส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุมชน
ค่ะ
มีคนเดินทางไปหลายไปวัดจังซี่ไปโรงเรียน
อืม
หรือว่าไปตามแหล่งชุมชนนะคะก็จะพบลูกน้ำยุงลายนี่หลายแต่ว่าบ่ได้ว่าแต่โรงเรียนเด้วัดเด้นะคะในบ้านนี่ก็ยุงลายหลายคือกันถามว่าบ้านเฮามันสกปรกนะ
อือฮึ สะสมขยะจั่งซี้นะคะหรือว่าเป็นน้ำขังตามภาชนะต่างๆอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากสิย้ำเตือนอันแน่นิดนึงนะคะย้ำเตือนว่าจั่งใดก็ป้องกันเจ้าของอย่าสิให้ถูกยุงกัดกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายแล้วก็หากพี่น้องประชาชนมีไข้สูงลอยนะคะร่วมกับอาการปวดหัวปวดกระบอกตาหน้าแดงกระหายน้ำมีจุดเลือดออกตามโตตามแขนตามขานี่อย่าสิซื้อยามากินเองเด้อค่ะโดยเฉพาะยาลดไข้ในกลุ่ม NSAID นะคะพวกไอบูโพรเฟนแอสไพริน พวกยาชุดจั่งซี้นะค่ะ มันสิมีผลเฮ็ดให้เลือดออกในทางเดินอาหาร แล้วก็สิยากต่อการรักษา เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้พร้อม หรือรับประทานยาเซ็ตโตแล้วแบบว่าไข้มันบ่ลงจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าลดแล้วมันก็กลับมาสูงอีก ก็ให้ไปหาหมอซะนะคะ
นะคะ ก็ดูแลให้ดี ที่สำคัญก็คือรักษาความสะอาดอยู่บ้านของเฮาให้ดีนั่นแหละนะคะ หรือว่าผู้ใดมีเวลาก็ติดมุ้งลวดซะ
ค่ะ
ติดมุ้งลวดยุงก็เข้าบ่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มที่บ้านของทุกคนเนาะค่ะเนาะจ้ะ
ค่ะ